พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตังคีเมขรังอุคิตโขดัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคารานิมาราติเรกามภิยุจิตสัพพรติงโกรัมปนาระวะกมะกมทัทยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะ
ตอนนี้บันทึกไว้หลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วก็ส่งเทวดากลับแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะ เห็นไหมเทวดากลับไปแล้ว นะครับ ก็จะไม่มีดังนั้นเวลาสวดมนต์เนี่ย เทวดาหรือการ แผ่รัศมีออกมาก็จะเกิดขึ้นแล้วก็มีการแผ่ออกมาจากพระประธานได้นะครับดังนั้นนี่พิสูจน์เป็นธรรมทานให้เห็นกันนะครับ เห็นไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ไม่มีแล้วครับ
การสวดมนต์คือการน้อมนำกระแสความเป็นมงคลจากพระรัตนตรัยมาสู่ตน สู่บริวารและเคหสถาน เกิดเป็นพลังงานบวก คือแสงสว่างที่ช่วยขับไล่ความมืดมิด เปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลับกลายเป็นสิ่งที่ดี ความเป็นปกติสุขสมบูรณ์จึงบังเกิดขึ้น หากจะหาความสุขเพื่อออกจากความทุกข์ บารมีแห่งพระรัตนตรัยคือความจริงหนึ่งเดียวที่ควรน้อมนำเข้าสู่ตน